สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ครูสอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้เรามาเรียนบทที่หนึ่งงานบ้านค่ะ เรื่องสำรวจการปฏิบัติตนตามมารยาทในการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและเพื่อน แบบฝึกหัดหน้าที่ สิบถึงสิบสอง นะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบ นักเรียนสำรวจการปฏิบัติตนตามมารยาทในการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัว โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในตารางที่ตรงตามความเป็นจริง แล้วตอบคำถามค่ะ จะมีการปฏิบัติตนนะคะ และผลการประเมิน ถ้าเราทำเป็นประจำให้ขีดช่องที่หนึ่ง ทำเป็นบางครั้ง ขีดช่องที่สอง ไม่เคยทำเลย ขีดช่องที่สามนะคะ หนึ่ง รับผิดชอบทำงานบ้านที่เป็นหน้าที่ของตนเอง สอง ไม่เกี่ยงงานเมื่อได้รับมอบหมายให้ทำงานบ้าน สาม เสนอความคิดเห็นของตนเองให้ผู้อื่นรับรู้ สี่ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ห้า ยอมรับมติส่วนใหญ่และปฏิบัติตาม หก ช่วยเหลือผู้อื่นทำงานบ้านที่ไม่ใช่หน้าที่ของตน เจ็ด พูดจาสุภาพกับสมาชิกในครอบครัวในขณะทำงานร่วมกัน แปด ไม่เลียนแบบความคิดเห็นของผู้อื่น เก้า รู้จักกล่าวคำขอบคุณและขอโทษ สิบ ชื่นชมผู้อื่นเมื่อผู้นั้นทำงานได้ดี จากแบบสำรวจนักเรียนได้คะแนนรวมเท่าไหร่ เราก็มาดูนะคะที่เราขีดไป ถ้าเป็นช่องแรกจะสองคะแนน ช่องที่สองจะหนึ่งคะแนนนะคะ และเรารวมกันได้ สิบแปด คะแนนค่ะ นักเรียนปฏิบัติตนตามมารยาทในการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวอยู่ในระดับใด สิบแปด คะแนนจะอยู่ในระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ อยู่ในระดับดีค่ะ นักเรียนควรปรับปรุงการปฏิบัติตนตามมารยาทในการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวให้ดีขึ้นในเรื่องใด โดยเราจะเลือกสองข้อนี้นะคะ เขียนเพียงข้อเดียว คือข้อที่สามกับข้อที่แปดนะคะ ข้อที่สามคือเสนอความคิดเห็นของตนเองให้ผู้อื่นรับรู้ หรือไม่เลียนแบบความคิดเห็นของผู้อื่น เอามาเขียนแค่อันเดียวพอนะคะ ของครูจะเลือกไม่เลียนแบบความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ นักเรียนสำรวจการปฏิบัติตนตามมารยาทในการทำงานร่วมกับเพื่อน โดยเขียนเครื่องหมายถูก ลงในตารางที่ตรงตามความเป็นจริงแล้วตอบคำถาม การปฏิบัติตน ผลประเมิน ถ้าทำเป็นประจำช่องที่หนึ่ง ทำเป็นบางครั้งช่องที่สอง ไม่เคยทำช่องที่สาม หนึ่ง ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วง สอง ไม่เกี่ยงงาน สาม กล้าเสนอความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ สี่ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ห้า แสดงกิริยาสุภาพกับเพื่อนในขณะทำงาน หก ช่วยเหลือและให้ความร่วมมือในการทำงานกลุ่ม เจ็ด พูดจากันด้วยวาจาสุภาพในขณะปฏิบัติงาน แปด ไม่คัดลอกผลงานของผู้อื่น เก้า รู้จักกล่าวคำขอบคุณและขอโทษ สิบ ชื่นชมผู้อื่นเมื่อผู้นั้นทำงานได้ดี จากแบบสำรวจนักเรียนได้คะแนนรวมเท่าไหร่ เหมือนเดิมนะคะ ช่องแรกจะสองคะแนน ช่องที่สองจะหนึ่งคะแนน ช่องที่สามจะศูนย์คะแนน ในตารางเราจะรวมคะแนนได้ สิบแปด คะแนนค่ะ นักเรียนมีมารยาทในการทำงานร่วมกับเพื่อนอยู่ในระดับใด สิบแปด คะแนนจะอยู่ในคะแนนระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ คะแนนอยู่ในระดับดีนะคะ นักเรียนควรปรับปรุงมารยาทในการทำงานร่วมกับเพื่อนให้ดีขึ้นในเรื่องใด เหมือนเดิมค่ะ จะเลือกข้อที่น้อยที่สุดมาหนึ่งข้อนะคะ ก็คือข้อแปดกับข้อเก้า อันนี้ครูก็จะเลือก ไม่คัดลอกผลงานของผู้อื่นมาค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสอง นะคะ การทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและทำงานกลุ่มร่วมกับเพื่อน อย่างมีมารยาท โดยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ได้แก่ ทำให้บ้านสะอาดน่าอยู่ และทำให้งานกลุ่มสำเร็จลุล่วง สอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านใด เพราะเหตุใด มีจิตสาธารณะ เพราะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ด้วยความเต็มใจจนงานสำเร็จลุล่วง นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องมารยาทในการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นได้ถูกต้อง จะเป็นการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นอย่างมีมารยาท จะทำให้การทำงานราบรื่น รวดเร็ว และได้ผลงานที่มีคุณภาพค่ะ เมื่อนักเรียนตอบคำถามเรียบร้อย อย่าลืมถ่ายรูปตอนทำแบบฝึกหัดส่งครูนะคะ นักเรียนตั้งใจทำงานกันนะคะ ขอบคุณค่ะ